สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลนะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับในช่วงเวลาเช้าๆกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของอาร์เซนอลนะครับก็ มีเรื่องราวดีๆหลายเรื่องนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ารายการก่อนนะครับผมแปลทุกบทความให้หมดแล้วนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวสรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลกันในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับวันนี้ผมเริ่มต้นเรื่องราวของดิวก่อนนะครับวันนี้นะครับการเดินทางของแมตต์เทอร์เนอร์นะครับ10ล้านปอนด์กับการไปอยู่กับ Nottingham Forest กำลังจะปิดดิวนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับว่าแมตต์เทอร์เนอร์นะครับเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายกับสโมสร Nottingham Forest นะครับ อาร์เซนอลนะครับกำลังเปลี่ยนแปลงผู้รักษาประตูนะครับแน่นอนครับสะเทือนถึงแรมสเดลแน่ อันดับแรกเลยเนี่ยเทอร์เนอร์นะครับมือ 2 ก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับนั่นก็หมายความว่าการอัปเกรดในตำแหน่งผู้รักษาประตูของอาร์เตต้าเนี่ยถือว่าสุดยอดผมใช้คำว่าสุดยอดนะ แรมสเดลกับเดวิดเรยาเนี่ยจะกลายเป็นคู่แข่งกันนะครับก็เทอร์เนอร์นะครับก็จะไปอยู่กับ Nottingham Forest ในราคา 10 ล้านปอนด์นะครับตกลงรายละเอียดส่วนตัวเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายตามสเต็ปนะครับก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับก็เทอร์เนอร์นะครับถือว่าเป็นมือ2นะครับก็ภายใต้ความสำเร็จของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฟอรินโบโลกันนะครับวันนี้นะครับสโมสรลองส์นะครับจะแข่งขันกับอินเตอร์มิลานในการเซ็นสัญญากับฟอรินโบโลกันนะครับโบโลกันเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะจอมฮอตนะครับและเขาถูกโฉลกกับลีกเอิงมาก การยืมตัวมาอยู่กับสโมสรแลงส์นะครับยอดเยี่ยมนะครับ21 ประตูนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยอาร์เตต้าปักธงไว้ที่การขายนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอินเตอร์มิลานติดต่อมาเป็นเดือนแล้วนะ รายงานจาก TF1 นะครับสื่อในฝรั่งเศสนะครับรายงานว่าสโมสรลองนะครับได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแล้วนะครับประมาณ37ล้านปอนด์ประมาณนะแต่ว่าเป็นค่าตัวที่สูงมากนะครับสูงมากจริงๆนะอาร์เซนอลต้องการ50ล้านปอนด์ด้วยซ้ำอ่ะแต่ก็ถือว่าสูงในระดับที่พอขายได้ ก็จะเป็นการแข่งขันนะครับลองกับอินเตอร์มิลานนะครับ43ล้านยูโรหรือประมาณ 37.1 ล้านปอนด์มีโอกาสที่เขาจะย้ายทีมนะครับอาร์เซนอลเนี่ยอยากได้เพิ่มอีกสัก6ล้านปอนด์มันจะได้จบแบบเป็นทางการนะครับก็รอการต่อรองราคานะครับฟอรินโบโลกันจะไป ลองหรือจะไปอินเตอร์มิลานรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเรื่องราวของร็อบโฮลดิ้งนะครับอารอนแรมสเดลนะครับได้ออกมายกย่องนะครับร็อบโฮลดิ้งผ่านอินสตาแกรมนะครับ หลังจากที่อาร์เซนอลนะครับสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในการดวลจุดโทษได้นะครับอาร์เตต้านะครับก็สามารถที่จะคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์นะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ร็อบโฮลดิ้งนะครับได้กล่าวความแสดงเขาแสดงความยินดีใจนะครับดีใจผ่านอินสตาแกรมแรมสเดลก็บอกว่านะครับช่างเป็นผู้ชายจริงๆนะครับคือบอกว่าขอยินดีด้วยนะครับก็ต่างคนต่างยินดีนะครับแรมสเดลเป็นฮีโร่บอกไว้เลยทีเนี้ยประเด็นสำคัญคือโฮลดิ้งนะครับได้เริ่มต้นในฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก็เซนเตอร์แบ็กหมายเลข3นะครับร็อบโฮลดิ้งนะครับมีคือจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าคนอยู่อาร์เซนอลต่อไหม คือผมกระชากอารมณ์เลยนะ คือร็อบโฮลดิ้งจะกำลังจะถูกขายด้วย พูดกันแบบตรงๆเลย อาร์เตต้าเนี่ยเซ็นสัญญากับยูเลียนทิมเบอร์มาเนี่ยเพื่อเอามาแทนร็อบโฮลดิ้งนะครับนั่นก็หมายความว่าในตำแหน่งฟูลแบ็กนะครับร็อบโฮลดิ้งเล่นได้ดีเป็นบางนัดแต่ว่าเขาจะเอา ตัวของยูเลียนทิมเบอร์มาเล่นแทนนะครับก็ถามว่าควรย้ายไหมถ้าต้องการเล่นฟุตบอลอย่างต่อเนื่องต้องย้ายนะครับก็รอดูกันไปนะครับจะเป็นตัวสำรองก็ไม่ผิดรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของโทนี่คาสตาริโนนะครับเขาได้พูดถึง การเปลี่ยนแปลงแบบยกระดับ คืออย่างท่านอย่าลืมนะ บางครั้งนะครับเรามีประตูที่เก่งมากอยู่แล้ว แต่ถ้ามีคนที่เก่งกว่านั่นเขาเรียกกันว่ายกระดับ ประเด็นสำคัญคือเบเรโน่นะครับถูกแทนที่ด้วยแรมสเดล วันนี้แรมสเดลจะถูกแทนที่ด้วยดาวิดเรยา ซึ่งอาร์เตต้าเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการแข่งขัน นะครับกับการที่จะคุณจะต้องดีที่สุดเท่านั้นถึงจะได้เฝ้าเสาประตูให้กับอาร์เซนอลเขาเรียกกันว่าการยกระดับทีมนะครับมิเกลอาร์เตต้าได้ตอนนี้นะครับดีลของดาวิดเรยาเนี่ยใกล้ที่จะจบนะครับเมื่อคืนนี้ผมทำในสรุปข่าวการย้ายทีมให้ละ ดาวิดเรยาใกล้จบนะครับและที่สำคัญก็คือในตอนนี้นะครับอาร์เตต้ายืนยันนะครับว่า แรมสเดลกับเบเรโนแตกต่างกันมาก และอาร์เซนอลมาถึงจุดอันดับ2ของลีกแน่นอน เครดิตอยู่ที่แรมสเดลและอาร์เตต้าและเพื่อนร่วมทีม แต่อย่างไรก็ตามการที่แรมสเดลจะถูกแทนที่ด้วย ดาวิดเรยา เขาจะพาอาร์เซนอลไปอีกระดับหนึ่ง การทำอย่างนี้เหมือนกับการอัปเกรดทีมช่องว่างการเล่นน้อยมากไม่ห่างเหมือนเดิมนะครับคือแรมสเดลต้องไปอยู่ในระดับเดียวกับดาวิดเรยา คือ รักษา ความเป็นระดับสูงไว้นะครับนี่คือความหมายนะครับก็รอดูกันนะครับวันนี้น่าจะ Official ได้แล้วมั้งครับดาวิดเรยานะครับก็นี่คือเหตุผลว่าทำไมอาร์เตต้าถึงต้องเอาประตูอย่างดาวิดเรยามาแข่งขันกับแรมสเดลนะครับรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับก็วันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของแฮร์รี่เคนนะครับก็จริงๆแล้วนะครับเรื่องราวของแฮร์รี่เคนเนี่ยมีหลายองค์ประกอบนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ดูหลายๆบทความนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วนะครับเรื่องราวของแรมสเดลเนี่ยเดี๋ยวขอไว้นะครับเรื่องราวของแฮร์รี่เคนเนี่ยนะครับวันนี้เคนยังขาดอีก15ล้านปอนด์ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอาร์เซนอล บทความในลอนดอนผมเข้าใจละผมแปล2บทความนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าบทความในลอนดอนเนี่ยมันจะเป็นการแข่งขันระหว่างอาร์เซนอลกับสเปอร์ ที่ไม่ค่อยถูกกันอ่ะผมเข้าใจเลยนะแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้ซึมซับวัฒนธรรมถึงขนาดนั้นหรอก แต่เขาเขียนไว้ว่า เคนจะอยู่ต่อเพื่อช่วยสเปอร์ เคนจะอยู่ต่อเพื่อช่วยสเปอร์แต่เขาจะหมดสัญญาไปฟรี แต่ทีเนี้ยนักเตะของอาร์เซนอลเก่าอย่างคีรันกิฟส์เนี่ยเดี๋ยวนี้เขามาผันมาเป็นบรรณาธิการข่าวกันละเขาก็เลยบอกว่า จริงๆแล้วช่องว่าง ระหว่างสเปอร์กับอาร์เซนอลนี่ห่างกันมากตอนนี้ แต่เคนควรอยู่ต่อนะเพื่อไม่ให้อาร์เซนอลกับสเปอร์ห่างกันไปกว่านี้ อันนี้มันเป็นบทความที่ฝรั่งเขียนตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ผมรู้สึกถึงข้อความที่เขาเขียนละว่าเอ๊ะ มันยังไงเนี่ยคือสองทีมอะมันห่างกันไง ถ้าเคนไปอีกสเปอร์ก็จะห่างจากอาร์เซนอลไปเรื่อยๆ เหมือนเขาข่มกัน เขาข่มกันประมาณนี้แหละที่ผมเข้าใจในสื่อเขียนนะและทีนี้เขาเลยบอกว่าพูดตามตรงนะอาร์เซนอลกำลังเสริมไปอีกระดับหนึ่งในขณะที่สเปอร์เนี่ยถ้าเสียเคนไปสเปอร์เนี่ยจะลำบากผมใช้คำที่ดีเลยนะฝรั่งเขาเขียนเนี่ยเขาเขียนแบบตรงประเด็นมากเลยสเปอร์จะลำบากถ้าเสียเคน แต่ก่อนตลาดปิด อังเก้ยังยอมรับเลยว่าเขาต้องดูวันตลาดปิด เพราะว่าเคนยังขาดอีก15ล้านปอนด์ ก็จะครบ100ล้านปอนด์สำหรับคนที่เหลือสัญญา10เดือน นะครับก็ถือว่า คีรันกิฟพูดลักษณะเหมือนกับว่า ความห่างช่องว่างของ2ทีม ผมว่าพอเข้าใจอย่างเงี้ยนะครับส่วนอีกบทความหนึ่งในรายการ Talk Sport เมื่อคืนเขาบอกว่า เคนจะต้องช่วยนะครับเคนไม่อยากจะทิ้งสเปอร์แน่ เพราะว่าถ้าเกิดเขาจากไปอ่ะสเปอร์จะเป็นคือจะห่าง คือจะค่อนข้างที่จะไม่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ในบทความอีกบทความหนึ่งเขาบอกว่าเคนจริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้เคนเล่นไปแล้ว320นัด213ประตู46แอสซิสต์ เคนควรจะย้ายทีมหรือไม่ นั่นแหละครับคือสิ่งที่อย่างน้อยเคนถ้าเกิดย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีลุ้นแชมป์และมีลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับก็มีขาดอีกแค่15ล้านปอนด์เนี่ยนะครับก็รอดูกันนะครับมันเป็นการเปรียบเปยระหว่าง2สโมสรไงประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของ ดักลาส ลุยนะครับท่านยังจำกันได้ไหมคือหลายคนเนี่ยแม้กระทั่งตัวผมนะผมแปลข่าวอาร์เซนอลเนี่ยผมรู้จักดักลาส ลุยมากขึ้นเรื่อยๆละ อายุ25ปีมิดฟิลด์คนนี้มิดฟิลด์ตัวรับ ของแอสตันวิลล่าหมายเลข6ท่านจะสังเกตนะเสื้อหมายเลข6อ่ะเสื้อแต่ละเบอร์มีความสำคัญมาก มิดฟิลด์ holding ball ตัวรับคือหมายเลข6นะครับ playmaker ตัวรุกอะไรก็ว่ากันไปตามสื่อนะแต่วันนี้นะครับดักลาส ลุยยังคงเป็นดีลที่มิเกลอาร์เตต้าสนใจอยู่นะครับ อูไนเอเมรี่รู้อยู่แล้วนะครับว่าอาร์เตต้าสนใจดักลาส ลุย วันนี้นักข่าวอย่างดีนโจนเนี่ยได้พูดในรายการ Give Me Sport เมื่อคืนเขาบอกว่าอาร์เซนอลต้องการเซ็นสัญญากับดักลาส ลุยในสักวันหนึ่งอ่ะ เพราะเขารู้ว่าอูไนเอเมรี่ไม่ต้องการขายดักลาส ลุยหรอก แต่อาร์เซนอลในตอนนี้เซ็นสัญญากับกองกลางมานี่ครับไรซ์105ล้านปอนด์เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะ แต่โจนส์บอกว่าดักลาส ลุยนะครับทีมชาติบราซิลเนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดอาร์เซนอลได้อีกระดับหนึ่งเพราะเขาติดทีมชาติบราซิลไง แล้วเขาเพิ่งต่อสัญญากับวิลล่า รับค่าเหนื่อย 75,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เขาพูดถึงวงการฟุตบอลดินโจนนะเขาบอกว่า ในวงการฟุตบอลนะมันไม่มีความลับหรอกใครก็รู้ว่าคุณมีสัญญายังไง คือเอเย่นมีสัญญาของนักเตะแล้วเขาก็ส่งกันนะ อาร์เซนอลนะครับ ถามว่าควรเซ็นสัญญากับดักลาส ลุยไหม จริงๆแล้วในสื่อเขามุมมองของสื่อนะไม่ใช่มุมมองของดินโจนนะ มุมมองของสื่อเขาบอกว่ามีปาเต้มีไลท์อยู่แล้วจะไปเซ็นทำไมจอร์จินโญ่นี่ยังเป็นทางเลือกที่3เลยที่ยังอยากจะขอย้ายเลยเพราะไม่ได้เล่น แล้วคุณเอาดักลาส ลุยเนี่ยมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีมาก ทีมชาติบราซิล นะครับเล่น140นัดในพรีเมียร์ลีกมาเนี่ย อายุ25ปียิงไป11ประตู13แอสซิสต์ คุณจะเอาเขามาทำไมถ้าเขาไม่ได้เล่น นะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคายฮาเวิร์สกันนะครับบทความของซากามันดาลในเดียแลนติกนะครับเขามีการพูดถึงคายฮาเวิร์สนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮาเวิร์สเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่มีบุคลิกที่ดีอะไรมากหรอกรอยคีนกล่าวนะ รอยคีนกล่าวว่าจริงๆแล้วอะนะครับฮาเวิร์สเนี่ยน่าจะเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์แหละแต่ถ้าเล่นในบทบาทตัวรุกของอาร์เซนอลเนี่ยเล่นได้เขาไม่ใช่กองหน้า ผมเชื่อว่าอาร์เตต้ารู้นะ ว่าจริงๆแล้วฮาเวิร์สเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีมิติ และหลากหลาย บุคลิกโดดเด่นไม่มีแต่เขาเล่นได้หลากหลายต่างหาก เขาไม่ใช่กองหน้าฉบับพื้นบ้าน เขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์แต่ไม่สามารถเล่นกองหน้าที่แท้จริงได้ อาร์เซนอลอาจจะโฟกัสตรงนี้ผิด โดยทั่วไปแล้วนะครับนักเตะทีมชาติเยอรมนีส่วนใหญ่จะไม่ใช่ striker นะครับ striker ต้องเป็นเหมือนเคน เนี่ยในเยอรมนีเนี่ยเขาพยายามหาละไม่มีไม่งั้นบาเยิร์นมิวนิกจะเอาเลวานดอฟสกี้มาทำไม นั่นแหละครับในเยอรมนีอย่างโทมัสมูลเลอร์เนี่ยเป็นลักษณะตัวรุกโจมตีหน้าต่ำมากกว่าในเยอรมนีจะไม่ค่อยมีนักเตะอย่างนี้คายฮาเวิร์สก็เช่นกันนะครับผมว่าสิ่งที่รอยคีน พูดเปรียบเปยอะนะครับผมว่าแฟนอาร์เซนอลมองออกเลยผม ก็พอมองออกนะว่ามิติการเล่นของฮาเวิร์สเนี่ยสุดยอดเลย 1-1 เนี่ยคุณชนะฮาเวิร์สยากแต่ตัวรุกในฐานะตัวรุกเนี่ยโอ้โหคุณเจอเขาล็อกนี่แทบหลังหักนะครับ ก็รอดูกันนะครับฮาเวิร์สจะ ลบคำสบประมาทนี้ได้หรือไม่นะมันเป็นคำสบประมาทของซากามอนดอลประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมิเคลอาร์เตต้านะครับเราฟังบทความของนักเตะมาเยอะเรามาฟังบทความที่เกี่ยวกับโค้ชบ้าง โค้ชอย่างอาร์เตต้าเนี่ยเก่งไหมเก่ง ริชาร์ดคีกล่าวว่าอาร์เตต้าเนี่ยสิ่งที่พัฒนามากขึ้นท่านรู้ไหมคืออะไร นิสัยของอาร์เตต้าเคยเป็นคนใจร้อนเขานิ่งมากขึ้น และเขาเป็นคนเก่ง การปรับปรุงพฤติกรรมบุคลิกแน่นอนครับมันจะทำให้คุณเนี่ยไปอีกระดับหนึ่ง เหมือนกับที่ตัวของอาร์เตต้าเนี่ยคือบางอย่างไม่ต้องทำเกินงามภาษาไทยเนี่ยอย่าไปโชว์มากไม่ใช่นะไม่ใช่โชว์มากนะคือให้มันพอดีอ่ะอย่าไปเกินงาม อาร์เตต้าเมื่อก่อนนะครับที่เขาอารมณ์ร้อนน่ะนั่นแหละเป็นตัวตนจริงๆของเขาซึ่งเขาโตขึ้นมากขึ้นอายุมากขึ้นเขาก็จะปรับตัวได้เอง อาร์เตต้ารับค่าเหนื่อยกับอาร์เซนอลนะครับ 158,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เนี่ยเงินเดือนอาร์เตต้า 158,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ การที่เขาคุมอาร์เซนอลมาถึงจุดนี้แน่นอนเขานิ่งขึ้น คำชมนะ พฤติกรรมบางเรื่อง คุณควรแสดงออกในพื้นที่ของผู้จัดการทีมเท่านั้น นี่คือสิ่งที่นักข่าวนะครับเขาบอกไว้ คุณได้โตขึ้นริชาร์ดคีบอกเลยอาร์เตต้าโตมากขึ้นเขาเริ่มไม่โวยวายอยู่ในพื้นที่ทางเทคนิคของคุณดีที่สุดนะครับ ก็จริงๆวันนี้เขาก็ดีแล้วนะส่วนตัวผมนะเพราะรู้สึกว่าเขาอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์ดีควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของยูเรียนทิมเบิลนะครับสถานการณ์ในตอนนี้นะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่าตอนนี้นะครับยูเรียนทิมเบิลเนี่ยนะครับจะกลายเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสำหรับแดนในแนวกองหลังอะ วันนี้นะครับคีแรนกิฟส์นะครับได้ออกมาพูดถึงยูเรียนทิมเบิลนะครับว่า จริงๆแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับการเปิดลีกนะครับหลังจากเกมการกุศลจบไปเนี่ยนะครับทุกคนก็รอไปที่การเปิดลีกนะครับวันนี้วันอังคาร ก็เกมเปิดลีกนี่วันไหนนะจำไม่ได้แล้ววันศุกร์ป่ะนั่นแหละครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันทีนี้คีแรนกิฟส์บอกว่ายูเลียนทิมเบอร์ต้องใช้เวลาคุณต้องใช้เวลาในการเล่นกับโค้ชในการปรับแทคติกกับเพื่อนร่วมทีมเขาต้องเล่นเซนเตอร์แบ็กหรือแบ็กขวาก็ได้ อย่างไรก็ตามนะครับมีงานให้ทำมากสำหรับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้เพราะว่าเขาต้องเล่นทุกถ้วย ทิมเบอร์จะเป็นส่วนสำคัญของทีมเลยแหละการมีกองหลังอย่างยูเลียนทิมเบอร์นะครับโดยเฉพาะนักเตะหนุ่มๆอ่ะมันมีพลังงานสูงไง และที่แน่ๆนะครับฮาเวิร์สไรท์นักเตะเหล่านี้สามารถที่จะคือการเซ็นสัญญามาของอาร์เซนอลเนี่ยถือว่าเยี่ยมมากถ้าได้แรมสเดลอีกประตูอีกคนนึงเนี่ยลุ้นแชมป์อยู่แล้วนะครับก็รอดูกันนะครับสิ่งที่เขาบอกว่าทิมเบอร์จะเป็นหัวใจหลักแดนรับอ่ะก็จริงผมก็ว่าจริงนะทิมเบอร์ก็มีดีมากเลยประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแอรอนแรมสเดลนะครับแอรอนแรมสเดลเนี่ยรับค่าเหนื่อยกับอาร์เซนอลอยู่ที่ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับบอกเงินค่าจ้างเขาก่อน จริงๆแล้วเราสนใจเงินเดือนเขานะ ก็อยากรู้ไงฝรั่งเนี่ยเขาได้เงินเดือนสูงไหมอ่ะก็ลองถามสิ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์สัปดาห์นึงอ่ะ 120,000 ปอนด์อ่ะเป็นเท่ากับกี่บาทไทยอ่ะท่านลองดูนั่นคือค่าเหนื่อยใน7วันของเขาอ่ะ ทีนี้แรมสเดลเนี่ยนะครับเป็นมือหนึ่งของอาร์เซนอลมาอย่างยาวนานและตัวของจิมมี่โอฮาร่าเนี่ยวันนี้บรรณาธิการข่าวเขียนเลยผมประทับใจแรมสเดลมาก อย่างน้อยเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเกม Community Shield และเกมในเกมกับแมนซิตี้ แต่ว่าการเซ็นสัญญากับเดวิดเรยา นะครับจะมีความมุ่งมั่นมาอยู่กับอาร์เซนอลมากๆเพราะเขาต้องการชิงมือหนึ่งกับแรมสเดลไง ยกระดับเกม มันเป็นเรื่องที่ดีมากและสิ่งที่ดีกว่านั้นคือแรมสเดลเป็นประตูที่ดีอยู่แล้วแต่เขาก็มีจุดผิดพลาดกันทุกคนรายาก็มีจุดผิดพลาด แต่การที่มีรายามาแข่งกับแรมสเดลทำให้ทั้งสองคนทำให้ทีมดีขึ้นแน่นอนนะครับก็เขาเรียกกันว่ายกระดับมาตรฐานทีม แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอมิลสมิธโลนะครับก็เอมิลสมิธโลเนี่ยนะครับก็ได้ออกมายกย่องนะครับดีแคไรส์แล้วก็เพื่อนร่วมทีมหลายๆคนนะครับว่าตอนนี้เกมที่เอาชนะแมนซิตี้ได้นะครับเสมอในเวลาแต่ชนะจุดโทษเนี่ยแน่นอน เราสามารถต่อกรได้กับเขานะครับจริงๆนะดีแคไรส์เนี่ยเป็นนักเตะที่คุมแดนกลางได้ดีมาก และที่แน่ๆนะครับตัวของไรส์เองนะครับยังอยู่กับอาร์เซนอลอีกยาวนานเลยคุณภาพในแบบฉบับการเติมเกมรุกของไรส์ก็ทำได้นั่นก็หมายความว่าเอมิลสมิธโลก็บอกว่าตอนนี้นะครับการปรับตำแหน่งให้ดีแคไรส์เนี่ยขึ้นมาเติมเกมอ่ะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจอร์จินโญ่นะครับจอร์จินโญ่เขาบอกแล้วนะครับว่าเขาต้องการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้เลยนะครับคือจริงๆแล้วข่าวนี้มันออกจากตุรกี นะครับรายงานจากซูเปอร์ลีกนะครับเขาบอกว่าคือตอนนี้นะครับสโมสรในตุรกีหลายทีมไม่ว่าจะเป็น หลายทีมอะ กำลังสนใจจอร์จินโญ่มากๆโดยเฉพาะถ้าผมจำไม่ผิดวันนั้นผมพูดเรื่องราวของใครนะกาลาตาสลายป่ะที่เขายกให้จอร์จินโญ่เป็นฮีโร่เลยนะครับก็จริงๆแล้วนะครับจอร์จินโญ่เนี่ยเล่นในพรีเมียร์ลีกไปทั้งหมด157 นัดนะครับยิงไป21 ประตู6 แอสซิสต์ย้ายจากเชลซีเนี่ยมาอยู่กับอาร์เซนอลนะครับก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาร์เตต้าต้องการเก็บเขาไว้นะแต่ดูเหมือนว่านักเตะไม่ได้ลงสนามปุ๊บเขาต้องการเปลี่ยน แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันไปเลยนะครับเป็นเรื่องราวของดีแคไรส์กับเรนโดทอสซานะครับก็ดีแคไรส์ครับได้ออกมายกย่องนะครับทอสซาเหมือนกับพ่อมดนะครับทอสซาเนี่ยนะครับสามารถเปลี่ยนเกมและมีจังหวะจบสกอร์เขาทำได้เลยดีแคไรส์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสนิทกับทอสซามากๆนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนนี้นะครับจะสามารถทำงานด้วยกันได้ดีเลยแหละนะครับก็ถือว่าทอสซานะครับสามารถที่จะ คือมาอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยแล้วก็ได้แชมป์นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมสำหรับทอสซานะครับก็รอดูกันนะครับหลังจากนี้ต่อไปนะครับอาร์เซนอลจะไปอยู่จุดไหนเนี่ยตรงนี้สำคัญมากอาร์เซนอลจะไปไกลกว่านี้หรือเปล่านะครับมันก็อยู่ที่หลายองค์ประกอบนะครับก็ไรส์เป็นส่วนหนึ่งทอสซาเป็นส่วนหนึ่งนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับ Nottingham Forest นะครับก็จะเซ็นสัญญากับแมตต์เทอร์เนอร์ในราคา 10 ล้านปอนด์อาร์เซนอลขายแน่นอนนะครับส่วนสโมสรลองนะครับต้องการเซ็นสัญญากับฟอรินโบโลกันนะครับค่าตัวในตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 37 ล้านปอนด์แต่ว่าอาร์เซนอลต้องการอีก 6 ล้านปอนด์นะดีลจะจบทันทีนะครับจบที่ 43 ล้านปอนด์ประมาณ 50 ล้านยูโรแล้วก็ตอนนี้นะครับร็อบโฮลดิ้งนะครับก็สามารถเล่นได้ดีนะแต่เขาควรย้ายทีมถ้าต้องการลงเล่น เดวิดเรย่านะครับก็จะมาแข่งขันกับแรมสเดลนะครับแล้วก็เรื่องราวของการแซวกันไปกันมานะครับระหว่างสเปอร์กับอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังคงแซวกันไปเรื่องเคนนะความห่างของทีมอะไรอย่างเงี้ยส่วนอาร์เตต้านะครับต้องการเซ็นสัญญากับดักลาสลุยเหมือนกันแต่ว่าจะได้มาหรือเปล่าไม่รู้นะนักเตะเพราะว่ามาแล้วมานั่งตัวสำรองไม่ได้มาคงไม่มาหรอกนะครับ ส่วนรอยคีนนะครับได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไคฮาเวิร์สครับว่าไม่ได้มีบุคลิกโดดเด่นอะไรนักเตะ เยอรมันส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีสไตรเกอร์นะครับแล้วก็เรื่องราวของ ดีลของใครเนี่ย พูดถึงอาร์เตต้านะครับว่ามีความนิ่งมากขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแต่อาร์เตต้าก็เป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วนะและเขามีความรู้มีอะไรหลายอย่างที่ต้องปรับนะครับปรับไปแล้วเป็นกุนซือระดับโลกได้นะครับ แล้วก็เรื่องราวของไอรอนแรมสเดลนะครับยังคงเป็นมือหนึ่งที่ยอดเยี่ยมนะครับในขณะที่การเซ็นสัญญาของเดวิดเรยาก็ใกล้จะจบนะครับดีแคลไรซ์เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของอาร์เซนอลไปละในฤดูกาลนี้เหมือนกับยูรินทิมเบอร์เช่นกันนะครับแล้วก็ทอซาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวโจมตีที่น่าจับตามองในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับวันนี้เรื่องราวของอาร์เซนอลทั้งหมดหมดแล้วนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลทั้งหมดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่อง Janewit Suwanprasit ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ